จริงหรือไม่ไหมข้าวโพดป้องกันโรคหัวใจและก็ฆ่าไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะ กรณีที่มีข้อความระบุว่าคนเป็นไตอักเสบเรื้อรังดื่มน้ำต้มใยไหมแล้วจะมีอาการดีขึ้น ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะได้แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ เรื่องนี้ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ชี้แจงว่าไหมข้าวโพดก็คือก้านเกสรตัวเมียนิยมใช้เป็นยาตามตำรับยาพื้นบ้าน การวิจัยไหมข้าวโพดนั้นยังมีจำกัด มีการศึกษาหนูทดลองพบว่าไหมข้าวโพดนั้นมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงอาจจะช่วยลดสารพิษได้ส่วนหนึ่ง แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะได้ และไม่ช่วยป้องกันความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็หลอดเลือด พร้อมทั้งยังไม่พบการศึกษาว่าคนเป็นไตอักเสบเรื้อรังนั้นดื่มน้ำต้มใยไหมแล้วดีขึ้น ไหมข้าวโพดนั้นมีใยอาหารสูง แต่น้ำต้มไหมข้าวโพดนั้นแทบไม่พบใยอาหาร ผู้ที่กินยาขับปัสสาวะ ยาลดความดันโลหิต ยาเบาหวาน ยาต้านการอักเสบ และผู้ที่มีภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ ไม่ควรกินไหมข้าวโพด แม้ว่าไหมข้าวโพดจะปลอดภัยในคนส่วนใหญ่ แต่อาจก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ ทั้งนี้ไหมข้าวโพดนั้นนำมาเป็นอาหารและยาได้ ผู้ใหญ่กินแบบแห้งครั้งละ สี่ถึงแปด กรัม สาม ครั้งต่อวันหรือชงเป็นชาดื่ม ไหมข้าวโพดแห้ง ศูนย์จุดห้า กรัมต่อน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และควรกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่หลากหลายในปริมาณที่เหมาะสม บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ มีการศึกษาในหนูทดลองพบว่าไหมข้าวโพดนั้นมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงอาจช่วยลดสารพิษได้ส่วนหนึ่ง แต่ไม่สามารถจะฆ่าเชื้อไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะได้ และไม่ช่วยป้องกันความเสี่ยงของโรคหัวใจนี้ของโรคหัวใจและหลอดเลือด และก็ยังไม่พบการศึกษาว่าคนเป็นไตอักเสบเรื้อรังเมื่อดื่มน้ำต้มใยไหมแล้ว มันจะดีขึ้น ไหมข้าวโพดมีใยอาหารสูง แต่น้ำต้มไหมข้าวโพดนั้นแทบไม่พบใยอาหารใดๆเลย ขอบคุณหน่วยงานที่ตรวจสอบก็คือกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน